บาลนี้เราตัดออกเหตุผลเพราะว่า อาจจะมีวัณโรคแฝงโดยไม่รู้ตัวนะครับแล้ววัณโรคแฝงก็คือว่าเรารับเชื้อวัณโรคไปแล้วนะแต่ว่าเรายังไม่เกิดอาการซึ่งวัณโรคที่เราบอกว่าเนี่ย คุณหมอที่มอเขาบอกว่า ถ้าเป็นปอดบวมแล้วเนี่ยมีความเสี่ยงในขณะนี้ฉันมีอาการซึ่งสงสัยว่าเป็นวัณโรคหรือว่า ทำให้ทีบีมันหมดไปเหมือนโรคอื่นๆประมาณ 2,000 ล้านคนนะครับก็คือ1ใน 4ทีนี้งบประมาณอันเนี้ย มันจะต้องขึ้นอยู่กับความใจถึงของสปสช.นะครับว่าจะทำอันนี้หรือเปล่า ครับ ความเสี่ยงเรื่องโควิดของเรานี่ลดลงนะครับ จริงๆแล้วเราเกือบจะไม่ต้องใส่มาสก์ก็ได้แต่เรายังใส่อยู่เพราะว่ามันมีผลดีต่อสุขภาพป้องกันโรคอย่างอื่น นะครับรวมทั้งวัณโรคด้วย ความเสี่ยงเรื่องวัณโรคเนี่ย ช่วงที่เป็นโควิดระบาดเนี่ยจำนวนผู้ป่วยวัณโรคที่ขึ้นทะเบียนน้อยลงเยอะเลยนะครับ แล้วก็ช่วงที่โควิดหมดแล้วเนี่ยเชื่อว่าวัณโรคกำลังเพิ่มขึ้นมาสาเหตุที่น้อยลงเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้รับการรักษาเขาไม่เข้ามานะครับเมื่อโควิดหมดแล้วเนี่ยเขาก็จะมีอาการหนักมากขึ้นแล้วก็เข้ามารักษามากขึ้นเพราะฉะนั้นความเสี่ยงในการเกิดวัณโรคเนี่ย มันก็ไม่ได้ลดลงนะครับแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยต้องตามต่อไปครับ